สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ มินนี่ออนทัวร์กับครัวน้าจิมแหมแล้วนะครับเนอร์ครับ วันนี้น้าจิมนะครับ จะมีเมนูมานำเสนอนะครับ นี่นะครับ แกง นี่ครับน้ำต้นนะครับ น้ำเต้านะครับ คือมันน้ำต้นบ้านภาษาเหนือน้ำต้นนะครับภาคกลางนะห้องมันน้ำเต้านะครับเนาะ นะครับ แกงน้ำเต้าน้ำต้นนะครับเนาะ พริกแกงเขาก็จะมีนะครับ หอมขาว หอมแดง กะปิ จะไคร้นี่เขาตุบใส่น้ำแกงนะครับ เนอะรากผักชีนี่เขาจะไปโขก พริกแด้พริกหนุ่มครับ ต่อมาเขาจะแกงใส่นี่นะครับ ใส่ปลาดุกนะครับเนาะ ใส่ปลาดุก ขาดบ่ได้คือนี่ครับ แกงน้ำต้นนี่นะต้องมีเนี่ยครับก้มก่อ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่ตัวนะครับ หรือมะนาวมาตัวตะกี้เดี๋ยวเขาก็ไปเอาที่หลังนะครับเนอะ ตัวนี้นะครับกลมก่อนนี่สุดยอดนะครับ ขาดตัวนี้ไปนี่คือบ่อร่อยเลยนะครับ มันจะหอม
ขอดมหน่อย
ใส่โรยมันจะหอมนะครับ หอมก็ หอมเนาะครับ
มันหอมสำหรับปอดหรือเปล่า
นะ น้ำต้นนะครับก็ไป ปอกเมื่อพอดีคำนะครับ ส่วนพริกแกงนี่เขาก็ไปโขลกนะครับ เนอะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ อยู่ล่ะ ครับนี่นะครับแม่จิมก็ได้ตั้งน้ำ ไว้เรียบร้อยนะครับ เนอะนั่นเอง ตั้งน้ำเขาก็ใส่จะไคร้นะครับจะไคร้ทุบเกลือแล้วก็ ผงก้อนนะครับคนอก้อนนะครับ1ก้อนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับรอมันเดือดนะครับเนอะ เอามาโขลกเครื่องแกงกันเลยครับ นะครับเอามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะครับเนอะ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมนะครับ พริกครับ รากผักชีครับ เดี๋ยวนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปโขลกพร้อมกันเลยนะครับ หอมแดงนะครับ โขลกปอหยาบนะครับ ใส่กะปิไปเลยครับ ครับ นี่ครับ เฮาตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะครับ พริกแกงที่เฮาโขลกไว้ตะกี้นะครับเนาะ มาใส่เลยครับ ตักน้ำล้างครกด้วยนะครับเนอะ ปลาดุกของเฮานะครับ เตรียมมาพักไว้นี่ก่อนนะครับ นะครับ รอน้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ น้าจิมก็จะใส่ป๋าไปเลยนะครับ ใส่หัวป๋านะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสทีหลังครับนะครับ ตอนที่ใส่ป๋านี่มันต้องคนนะครับเนอะ เดี๋ยวน้ำจะคาวนะครับ ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไอ้ฟักนี่นะครับ น้ำเต้าเฮานะครับ <laughs> น้ำเต้านะครับเนอะ ครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำต้นเข้าไปเลยครับ ใส่หมดเลยครับ สองแก่น ใส่ไปเลยสองแก่น ปรุงรสสักหน่อยนะครับ ใส่ซอสนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ปรุงผงนัวไปเลยครับ ใส่ผงนัวนะครับ สูตรนี้นะจิมก็จะเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวนะครับ ตอนนี้ให้ก็ตั้งไว้เลยครับรอเดือดอีกรอบนึงเพื่อ ฟักเขา ไอ้น้ำต้นเขาอ่อนตัวลงนะครับ ครับนี่นะครับหลังจากที่เขาต้มมาได้สักพักนะครับ น้ำต้นเขาก็เปื่อยแล้วนะครับเนอ ครับ พอได้ตีนะครับใครชอบ เปื่อยนักๆก็ต้มต่อได้แหมนะครับนี่น้าจิมชอบแบบประมาณพอดีนะครับ พอดีพอดีนะครับ ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟครับ แล้วก็โดย นี่ครับมันจะหอม ชูรสขึ้นมาโหนดตัวนี้ครับ กลมก่อเขานะครับกลมก่อ ครับ กลมก่อผักชีต้นหอมครับใส่ไปเลยครับ ก็ มะนาวครับ มะนาวครับ ปรุงแต่งตอนนี้ก่อนนะครับถ้าไผ่ชอบเปรี้ยวก็ไปเพิ่มได้โอ้ยตกเหียจ้อย <laughs> ร้อนร้อนร้อนนะครับถ้าไผ่ชอบเปรี้ยวก็นี่ก็ไปปรุงแต่งได้นี่ครับปรุงรสคือมันคือรสชาติของอาหาร เมนูนี่นะครับก็จะออก เปรี้ยว แล้วก็จะหอมก้อมก่อนะครับเมนูนี่นะครับเนี่ยครับ กินมาเลยครับกินขึ้นมาเลยครับหอมหอมครับใส่ก้มก่อบีบมะนาวลงไปหอม น้ำลายแตกสารนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ไปเพิ่มได้นะครับชอบเปรี้ยวชอบเค็มนะครับ ตอนนี้เขาก็จะปรุงรสกลางๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเขาไปตักกินใส่ถ้วย เขาก็ไปปรุงรสเพิ่มกันครับเพิ่มน้ำปงน้ำปลาเพิ่มมะนาวนะครับเนอ นี่นะครับ แกงน้ำต้นนะครับแกงน้ำต้นนะครับ สูตรครัวน้าจิมนะครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวเราไป จัด ตกแต่งเลยครับจะไปตักกินเลยครับ กับแก้มก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนอนี่นะ ครับนี่ครับแกงน้ำต้น มันน้ำต้นเขานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนอนี่ตักมาจิ้มมากับแก้มสักหน่อย เนื้อจิ้มใส่ มะนาวเพิ่มไปนะฮะ บอกครับ
มากินหน่อย ขอกินหน่อย
ครับ
ตักให้มินี่กินหน่อย
ต้องมียา แก้โควิดด้วยนะครับแก้โควิดหน่อยนะครับ
ใส่เซ็นเซอร์ด้วย
แก้โควิดครับกับแกงน้ำต้นเขานะครับเนอฝากติดตามครัวน้าจิมด้วยนะครับ
มีคนอยากกินด้วยเนี่ย เนี่ยมีคนอยากกินด้วย
กำลังตื่นใหม่ครับ
ขอกินหน่อย
อร่อยเลยครับกับข้าวเหนียวร้อนๆ
กินไว้
โอเคครับอร่อย
กินหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ มินนี่ออนทัวร์กับครัวน้าจิมแหมแล้วนะครับ เนอครับ วันนี้น้าจิมนะครับ จะมีเมนูมานำเสนอนะครับ นี่นะครับ แกง นี่ครับ น้ำต้นนะครับ น้ำเต้านะครับ คือมันน้ำต้นบ้านภาษาเหนือน้ำต้นนะครับภาคกลางนะฮ้องมันน้ำเต้านะครับเนาะ นะครับ แกงน้ำเต้าน้ำต้นนะครับเนาะ พริกแกงเขาก็จะมีนะครับ หอมขาว หอมแดง กะปิ จะไคร้นี่เขาตุบใส่น้ำแกงนะครับ เนอะรากผักชีนี่เขาจะไปโขลก พริกแด้พริกหนุ่มครับ ต่อมาเขาจะแกงใส่นี่นะครับ ใส่ปลาดุกนะครับเนาะ ใส่ปลาดุก ขาดบ่ได้คือนี่ครับ แกงน้ำต้นนี่นะต้องมีเนี่ยครับก้มก่อ ก้มก่อ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่ตัวนะครับ หรือมะนาวมาตัวตะกี้เดี๋ยวเขาก็ไปเอาทีหลังนะครับเนอะ ตัวนี้นะครับกลมก่อนี่สุดยอดนะครับ ขาดตัวนี้ไปนี่คือบ่อร่อยแล้วนะครับ มันจะหอม
ขอดมหน่อย
ใส่โรยมันจะหอมนะครับ หอมก็ หอมเนาะครับ
มันหอมสำหรับปอดหรือเปล่า
นะครับ น้ำต้นนะครับก็ไป ปอกเมื่อพอดีคำนะครับ ส่วนพริกแกงนี่เขาก็ไปโขลกนะครับ เนอะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ อยู่ล่ะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ มินนี่ออนทัวร์กับครัวน้าจิมแหมแล้วนะครับ เนอครับ วันนี้น้าจิมนะครับ จะมีเมนูมานำเสนอนะครับ นี่นะครับ แกง นี่ครับ น้ำต้นนะครับ น้ำเต้านะครับ คือมันน้ำต้นบ้านภาษาเหนือน้ำต้นนะครับภาคกลางนะฮ้องมันน้ำเต้านะครับเนาะ นะครับ แกงน้ำเต้าน้ำต้นนะครับเนาะ พริกแกงเขาก็จะมีนะครับ หอมขาว หอมแดง กะปิ จะไคร้นี่เขาตุบใส่น้ำแกงนะครับ เนอะรากผักชีนี่เขาจะไปโขลก พริกแด้พริกหนุ่มครับ ต่อมาเขาจะแกงใส่นี่นะครับ ใส่ปลาดุกนะครับเนาะ ใส่ปลาดุก ขาดบ่ได้คือนี่ครับ แกงน้ำต้นนี่นะต้องมีเนี่ยครับก้มก่อ ก้มก่อ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่ตัวนะครับ หรือมะนาวมาตัวตะกี้เดี๋ยวเขาก็ไปเอาทีหลังนะครับ เนอะ ตัวนี้นะครับกลมก่อนี่สุดยอดนะครับ ขาดตัวนี้ไปนี่คือบ่อร่อยแล้วนะครับ มันจะหอม
ขอดมหน่อย
ใส่โรยมันจะหอมนะครับ หอมก็ หอมเนาะครับ
มันหอมสำหรับปอดหรือเปล่า
นี่ครับ น้ำต้นนะครับก็ไป ปอกเมื่อพอดีคำนะครับ ส่วนพริกแกงนี่เขาก็ไปโขลกนะครับเนอครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ อยู่ล่ะ ครับนี่นะครับแม่จิมก็ได้ตั้งน้ำ ไว้เรียบร้อยนะครับเนอนั่นเอง อันตั้งน้ำเขาก็ใส่จะไคร้นะครับจะไคร้ทุบเกลือแล้วก็ ผงก้อนนะครับคนอก้อนนะครับ1ก้อนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับรอมันเดือดนะครับเนอะ เอามาโขลกเครื่องแกงกันเลยครับ นะครับเอามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะครับเนอะ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมนะครับ พริกครับ รากผักชีครับ เดี๋ยวนะครับ เอาส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปโขลกพร้อมกันเลยนะครับ หอมแดงนะครับ โขลกพอหยาบนะครับใส่กะปิไปเลยครับ ครับ นี่ครับเราตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะครับพริกแกง ที่เราโขลกไว้ตะกี้นะครับเนาะ มาใส่เลยครับ ตักน้ำล้างครกด้วยนะครับเนอะ ปลาดุกของเขานะครับเตรียมแบบพักไว้นี่ก่อนนะครับ นะครับ รอน้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ น้าจิมก็จะใส่ปลาไปเลยนะครับ ใส่หัวปลานะครับ เดี๋ยวมาปรุงรสทีหลังครับนะครับ ตอนที่ใส่ปลานี่มันต้องก้นนะครับเนอะเดี๋ยวน้ำจะขาวนะครับ ครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไอ้ ฟักนี่นะครับ น้ำเต้าเขานะครับ <laughs> น้ำเต้านะครับเนอะ ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่น้ำต้นเข้าไปเลยครับ ใส่หมดเลยครับ สองแก่น ใส่ไปเลยสองแก่น ปรุงรสสักหน่อยนะครับ ใส่ซอสนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ปรุงผงนัวไปเลยครับ ใส่ผงนัวนะครับ สูตรนี้นะจิมก็จะเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งไว้เลยครับรอเดือดอีกรอบนึงเพื่อ ฟักเขา ไอ้น้ำต้นเขาอ่อนตัวลงนะครับ ครับนี่นะครับหลังจากที่เขาต้มมาได้สักพักนะครับ น้ำต้นเขาก็เปื่อยแล้วนะครับเนอ ครับ พอได้ตีนะครับใครชอบ เปื่อยนักๆก็ต้มต่อได้แหมนะครับนี่น้าจิมชอบแบบประมาณพอดีนะครับ พอดีพอดีนะครับ ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟครับ แล้วก็โดย นี่ครับมันจะหอม ชูรสขึ้นมาโหนดตัวนี้ครับ กลมก่อเขานะครับกลมก่อ ครับ กลมก่อผักชีต้นหอมครับใส่ไปเลยครับ ก็ มะนาวครับ มะนาวครับ ปรุงแต่งตอนนี้ก่อนนะครับถ้าไผ่ชอบเปรี้ยวก็ไปเพิ่มได้โอ้ยโต๊ะเขียจ้อย <laughs> ร้อนร้อนร้อนนะครับถ้าไผ่ชอบเปรี้ยวก็นี่ก็ไปปรุงแต่งได้นี่ครับปรุงรสคือมันคือรสชาติของอาหาร เมนูนี่นะครับก็จะออก เปรี้ยว แล้วก็จะหอมก้อมก่อนะครับเมนูนี่นะครับเนี่ยครับ กินมาเลยครับกินขึ้นมาเลยครับหอมหอมครับใส่ก้มก่อบีบมะนาวลงไปหอม น้ำลายแตกสารนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ไปเพิ่มได้นะครับชอบเปรี้ยวชอบเค็มนะครับ ตอนนี้เขาก็จะปรุงรสกลางๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเขาไปตักกินใส่ถ้วย เขาก็ไปปรุงรสเพิ่มกันครับเพิ่มน้ำปงน้ำปลาเพิ่มมะนาวนะครับเนอ นี่นะครับ แกงน้ำต้นนะครับแกงน้ำต้นนะครับ สูตรครัวน้าจิมนะครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวเราไป จัด ตกแต่งเลยครับจะไปตักกินเลยครับ กับแก้มก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนอนี่นะ ครับนี่ครับแกงน้ำต้น มันน้ำต้นเขานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนอนี่ตักมาจิ้มมากับแก้มสักหน่อย เนื้อจิ้มใส่ มะนาวเพิ่มไปนะฮะ บอกครับ
มากินหน่อย ขอกินหน่อย
ครับ
ตักให้มินี่กินหน่อย
ต้องมียา แก้โควิดด้วยนะครับแก้โควิดเหี่ยหน่อยนะครับ
ใส่เซ็นเซอร์ด้วย
แก้โควิดครับกับแกงน้ำต้นเขานะครับเนอฝากติดตามครัวน้าจิมด้วยนะครับ
มีคนอยากกินด้วยเนี่ย เนี่ยมีคนอยากกินด้วย
กำลังตื่นใหม่ครับ
กิ๋นหน่อย
อร่อยเลยครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆ
กิ๋นตวย
โอเคครับ อร่อย
กิ๋นหน่อย